ลอยตัวเหนือดราม่าหนิงปณิตา เมินโดนโยงมั่วๆเคลื่อนไหวด้วยโพสต์นี้ นักแสดงและผู้จัดละครคนดังหนิงปณิตาเคลื่อนไหวผ่านโพสต์ใหม่ในอินสตาแกรมหลังโดนโยงและถูกพาดพิงแบบมั่วๆไร้มูลด้วยภาพขณะกำลังขมักเขม้นโฟกัสกับการทำงานเตรียมตัวสำหรับโปรเจกต์ละครเรื่องใหม่พร้อมแคปชั่นว่ากลับมาทำงานที่เรารักกันดีกว่าใกล้ละลุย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 รวมทั้งก่อนหน้านี้สาวหนิงยังได้โพสต์ภาพและแคปชั่นว่าหนังสือมีสิ่งต่างๆหลากหลายให้ศึกษาทดลองอ่านดูก่อนที่จะตัดสินว่าน่าเบื่อบางครั้งสิ่งที่เราไม่เห็นประโยชน์และมองผ่านมันไปวันหนึ่งมันอาจจะมีค่าสำหรับเราแล้วในตอนจบก็จะรู้ว่าหนังสือประเภทไหนเหมาะกับเราที่สุดท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆและเพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมทั้งสองสาวที่เข้ามาเมนให้กำลังใจว่าแล้วมันจะผ่านไป